ตอนนี้แกงลูกเหรียงของเราก็ เสร็จแล้วนะครับ แกงเนื้อนะครับ เป็นแกง สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราวันนี้จะมีเมนูนะฮะแกงเนื้อนะครับ ใส่ลูกเหรียงนะครับ และนี่คือลูกเหรียงของเรานะครับ เนื่องจากลูกเหรียงเราน้อยนะครับ เราก็มีมะเขือพวงนะครับ วัตถุดิบจากตรังนะครับ นะแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อของเรานะครับ เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้น้ำ ตอนนี้แกงลูกเหลียงของเราก็ เสร็จแล้วนะครับ แกงเนื้อนะครับ เป็นแกงเนื้อนะฮะเนื่องจากลูกเหลียงของเราน้อยนะครับ เราก็เลยเพิ่ม เป็นมะเขือพวงนะครับ ที่ส่งมาพร้อมกันนะจากตรังนะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะครับ เนื้อของเราก็เริ่มเปื่อยนุ่มดีนะครับวันนี้เราอยากให้มันเปื่อยนิดนึง นุ่มนิดนึงนะครับนะ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ มากินข้าวกันครับพี่น้องครับ แกงลูกเหรียงใส่เนื้อแกงเนื้อใส่ลูกเหรียงครับพี่น้องครับ